ของเก้ายัง
ไม่อยากรอช้าครับตอนนี้ครับ ดูแซลมอนเนื้อแทรกมันมากทุกคนอ่าตอนนี้เราถ่ายอยู่สองกล้องนะครับ <laughs> ถ่ายสองกล้องเลยพี่น้องลง YouTube น้ำก็ ลงเพจน้ำครับผมมา ทุกคนลุย ดู ไม่ได้เปิดต่อมรับรสเลยเฝ้า อืมหลุดหลุด นี่ครับเดี๋ยวจัดไปนะครับทุกคน หวานเจี๊ยบเลย มีเสียงเปิดด้วย ชนเหรอ
ต้องปิดด้วยนะ
อืมต้องปิดแบรนด์เหรอเอามาโอเค
ใช่ อันนี้ให้เธอ
อันนี้ไงชนด้วยกันเลยไปเลย นี่ <laughs> ชนจ้า เชียร์ โอเคทุกคนแซ่บ มากินแล้วนะกินเลยนะกินไปเรื่อยนะ มาครับแซ่บๆแล้วกันแล้วเขาหมดกินแล้วเด้อที่นี่ วาซาบิก็มีพี่น้องนี่ วาซาบิครับ วาซาบิ อร่อยๆแล้วก็โชยุครับ มะนาวก็มีนะจ๊ะ นี่ เป็นว่าขาดของนาวมันจะแซ่บเลย อาบมะนาวยังไงพี่น้อง นี่ครับ บีบมะนาวใส่นะน้ำลายแตกซอๆเลยนะทุกคน กินใส่กับบักนาวครับ
เดี๋ยวเขาจะแร่ส่วนหางนี่อันนึง
ปัญหาก็มีเหรอ
มันจะอร่อยกว่า
บอกคนละฟิวอ่ะ ชูมือไปแล้ว สบิ อือหือ วาซาบิแท้นะเนี่ยดูดิ <laughs> จะรอดไหม มา โชยุราดจังเลยครับ น้ำตาแตก คำนี้จัดไปครับ
ไหลใส่ไหลหมด
ใจคลิปนี้ก็ขอพ่อสามีแล้วพี่น้องเด้อ ฮะจี <laughs> มา
อะไรคะ
บายบายเสียแค่ได้กินอยู่
อ๋อนี่ อะไร
หยอกเล่นซื้อ โอ้ ไหนตัวไหนส่วนหางเหรอตัวนี้เหรอ
ใช่ก่อนจะถึงถามไม่รู้มันเรียกอะไรอ่ะเขาแยกแยกเป็นส่วน
มาครับ จิ้มสุดๆไปเลยสุดๆไปเลย อือหือ จิ้มมาครับ เนียนๆครับเนียนๆว้าว มาลุย ทั้งมันขาด
โฆษณาชวนเชื่อเขาแหละ
หืม หลังแบนให้อยู่
ใช่ไหม
ไม่หลัง ละลายในปากเลยทุกคน ซื้อมาตัวหนึ่งเลยนี่สิได้เห็นหลายเมนูอยู่ แทรกมันอ่ะมันหวานอร่อย อืม หาได้สิ่งกินพร้อม ตอนนี้มามันทุกคนเลยครับ จะเป็นน้ำการ อืม จัดไปครับ อืม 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 มันบ่ได้เรียนมาครับเอาเลยโอเคเลย ไม่ได้เรียนมาครับแต่ว่ามันก็เรียนไอ้ตัวเรื่องปกติมันแหละ เจอวาซาบิเข้าไปเข็ดเลยว่ะ ขอตัวไฟมาแล้วครับ ขอจุเบาๆแล้วกัน อืม ก็รู้สึกว่า <coughs> ติดใจพุงครับ อร่อยอ่ะพุงมันอ่ะ มัน ก็กับซีฟู้ดเลย กินแบบยกเส้นเลยกินยกเส้นเลย ทำมันเดือดมากเทคนิค สดแจ่วครับ จิ้มเข้าไป สาหร่ายครับ อร่อยดีนะเรียกสินะ แต่ก่อนนี่ไม่ให้กินแซลมอนก็เป็นซุมือกินแซลมอนเป็นแล้ว แต่ก่อนเราให้กินบ้าบ้าบ้ากินดอกคนว่าซุมือดีมัน บ่เหลือ ครับ ห่อสลาย ได้ อีกหนึ่งคำโอะโอะครับห่อสลายครับผม จัดโอะโอะเต็มๆครับผมก่อนจากลานะครับ มาครับแซ่บๆเหมือนกันครับ อืม เจ้า อืม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสุขสันต์ครับ กินข้าวแซ่บๆกันนะครับทุกคนเนาะ บิสมิลลาห์ แซลมอน <coughs> บิสมิลลาห์ โอ้ บิสมิลลาห์
คำใหญ่
คำใหญ่โพดบอกบิสมิลลาห์ เบิ่งไอ้ช่องไอ้หยังก็ช่องเพื่อ ต่างประเทศหลายบิสมิลลาห์